โอ้ยมา
เป็นจั่งใดลูก
ฮ้อน
ฮะ ยางออกเลย
โอ้โห
ป๊าดสีไหม
เปียกเบิดแล้วค่ะ
คนขาวๆไหม
โอ้
ไม่ยังค่ะจากคนขาว
อุตส่าห์หนูรักษาผิวมาเป็นเดือน
เออ กว่าสิดังนี่มันบ่ธรรมดาเดะ
เอาเลยอ่ะ
เออ กว่าสิดังได้เบิ่งเอาโลดนะ
ฟังแต่ผู้จัดการศิลปินโลดค่ะ
<laughs>
ๆ
แม่ค่ะ
เออ
จัดการ
โอ้
ผู้จัดการศิลปินนี่
อืม
ที่สุดแล้วค่ะ
ได้ล่ะ
นี่แหละคนสิพานนักร้องดัง
โอ
ดังแท้แน่นอนค่ะ
้
แม่น
เพลงนี้ ดังแท้
โอ้ย เอาอดเอาเด้อลูกเด้อ ธรรมดาละ
กี่ล้านวิวดีคะพ่อ
โอ้
ฮะ
อยู่ที่บุญวาสนา
เฮ้ยแน่นอน
เป้าหมายก็คือ นั่นน่ะ
ไอ้
เออโอ้หูแล้วนี่เออรูปโอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้เหงื่อออกแล้วเหงื่อออกเห้งื่อออกเต็ม
โอ้ โอ อ่านกินกัน
คือสิบ่ได้หันข้างตลอดเลยจ้ะ
แล้ว
ขอทาฟอนเซียนเนี่ย โอ้อยากได้ทาฟอนเซียนบ่
เอาไปก่อน
เอา เอา
ครับ
ห่วย
พอดีเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับ
เดี๋ยว ห่วยห่วย เอ้า มาหยังครับ
อ๋อ ผมขี่รถมาตรวจตู้แดง
ตู้แดง
มาตรวจตู้แดงรอบันแพงนี่แหละครับ
ห่วย
พอดีเห็น เฮ็ดหยังกันนี่ครับนี่
เอ้า ทีมงานกำลังสิถ่าย MV เพลงสาวหน้ารถแห่ครับ
เท่าหน้ารถแห่
แม่น
ได้เห็น ไปแจ้งทางสภ.กกหว่าบ่ครับ
เอ้า ตำรวจตินี่
ครับ
ห่วย มาแต่สภ.ใดครับ
สภ.กกหว่าครับเพราะว่า
ห่วย
ชาวบ้านว่า ส่ง ใส่เคียงเสียงดิ
ใส่เคียงเสียง
ครับเคียงเสียง
ใส่
นี่
เอา
ต้องไปคว้าใส่เสียงปานนี้ครับนี่ นี่
รุ่นนี้ก็ต้องได้ใส่เสียงบ่ครับ
ได้ใส่ครับผิดพรบ
มี
อย่างมากเลยครับเพราะว่า
โอ้
เขาต้องไปขอดำเนินการ ทางกกว่าดีๆครับ
โอ้ย
เพราะว่า จะได้ขอใส่เสียง เนาะครับเนาะ
เบิ่งตำรวจจากสภ.กกว่า
ครับ
เบิ่งการแต่งตัว ยศใดครับนี่
ยศแค่จ้าครับ
โอ้ยเห็นแต่ จ่าเห็นแต่หมวดเห็นแต่ ผู้กองเห็นแต่สารวัตรตัวแล้วอันนี้ยศแค่จ่ามีอยู่บ่
มีครับยศแค่จ้าจ้าออกครับ
โอ้โอ้จ่าออก
ครับ
สภ.
สภ.กกว่าครับ
กกว่า
ครับ
โอ้เบิดโรงพักนี่มีตำรวจจักคนเหรอ
บนโรงพักก็ ที่เหลืออยู่เป็นจังซี่ก็เหลือแต่ผมผู้เดียวนี่แหละครับ
เอ้า คือสิเหลือผู้เดียว
แล้วผู้อื่นก็เจ้าก็อยู่ใน ประชุมไปประชุมหมดแล้วครับเดี๋ยวผมผู้เดียวมาหาตรวจ
โอ้โอ้เขาไป ราชการ
ครับไปราชการด้วยเดี๋ยวแต่ผมมาตรวจตู้แดงครับ
โอ้เอ้า มันมีอยู่ที่ตู้แดงแถวนี้
มี
เพิ่นเอามาไว้แต่หึง
มีแถว ในบ้านแพงก็มีอยู่แถวนี้ ก็นำหาตู้แดงอยู่ครับ
ผมเห็นแต่ลังสุดสีแดงของลูซี่ตัวแล้วใส่สุด
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละมาตรวจตู้แดงลังแดงกันแหละครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้
ลังแดงก็ตรวจครับ
เอ้า ตรวจเบิ่งดูครับมื้อนี้ทางนี้มีความผิดอันใดมีอันใดให้ตรวจให้ตาบ่นี่
โอ้ตรวจตา
พวกผมกำลังสิทำมาถ่าย MV เพลงสาวหน้ารถแห่
ครับ โอ้สาวนารถแห่
เห็นบ่นี่ย่างไปเบิ่งที่ละครับนี่
โอ้
เห็นบ่นี่ศิลปินเบิ่งศิลปิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้ผู้ถือว่าเป็นผู้
ครับ โอ้สวัสดีครับผู้ใดก่อน
อันนี้
เจ้าของตากล้อง
ต
สอบ
โดยตรงนี่
าครับมาสภกกว่าครับ
ว่าไหน โกว่า
ครับ
มื้อนี้เฮามาถ่าย MV
โอ้
สาวหน้ารถแห่
เอาอัน ผู้อันศิลป
กะขอความ
ครับ
อำนวยความสะดวก
โอ้
เนื่องจากว่า เฮาก็มา ถ่ายทำณพื้นที่
ครับ
สภ.กกว่านี่เนาะ
โอ้ครับครับ
ก็
เดี๋ยวศิลปินบ่ครับนั่น
สิจับผู้หยังสิจับเลยบ่เรื่องไหน
ใช่ล่ะ นี่
ฮะ
<laughs> ศิลปินบอกว่านะ
สิจับเรื่องให้ความเห็นใจ
ครับ ลดเสียงจักหน่อยได้เด้อครับเพราะว่า
โอ้ให้ลดเสียงมาที่ใช่ล่ะ
ลดเสียง
เครื่องเสียงเฮาตู้บักใหญ่มาหันแม่ให้ลดเสียงมานะ
เอาให้ลดเสียงเนาะ
โอ้ย
เพราะว่า
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ถ้าเพลงต่อไปก็ขอไป
โอ้
ขอเสียงหน่อยเด้อ
โอ้ต้องให้ไปขออนุญาตใช้เสียงบ่ครับ
ขอเสียงจากอำเภอ ครับ
โอ
ขอเสียงจากอำเภอ้จักหน่อยเนี่ย
โอ้ได้ครับบ่ยาก
เบิ่ง
ครับ
บ่ยากแต่ว่าก็จะได้ก็ขอความประชาสัมพันธ์
ครับขอความ
เด้อ
เบิ่งนี่
ประชาสัมพันธ์
เบิ่งจะให้ไปขออนุญาตใช้เสียงมานะ
ต้องขออนุญาต
เบิ่งเอาดู
ลำโพงอะไร
ใช้เสียงด้วยครับ
โอ
เพราะว่า
เครื่องเสียงเฮามีแค่นี้
้ย
แม่น เพื่อหมอหลอกมาล่ำชิงเอามาลงก็ต้องไปขอทางอำเภอเพิ่น
JBL
โอ้
แม่นครับ
ด้วยความถูกต้องถูกกฎหมายแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
เอา สิจับบ่นี่สรุปสิจับบ่นี่
จะตาเตียนได้ตาเตียนได้
ตักเตียนโอ้ตักเตียนตักเตียนนะ
โอ้ตาเตียน โอ้โอ้ตักเตียน
บ่จับบ่จับ
จักหน่อยเนี่ย
จับจังได
นั่น
มีแต่ผู้งาม
นั่นเบิ่ง ไม่ยัง
กล้าจับอยู่บ่ค่ะ
ไม่ยัง
นั่นแหละศิลปินผมมีแต่ผู้งาม
เดี๋ยว ใครผมด้วย
นั่นเบิ่งมือ
ฮะ
ใครผมด้วย
เบิ่งมือเบิ่งมือดู
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งมือดู
ก็เป็นแต่นายเนาะ
เอาแบบนี้ก็มีติครับสภ.กกว่า
ฮะ
เอา
เอา
เห็น
ไป
โอ้ครับครับครับ
โอ้โอ้ห่วยโอ
โอ้ย
้ ย
ตามใบครับตามใบเอานักร้องบ่นี่ครับ
โอ้ เอาซ้ำนี่บ่ อันนี้บ่แม่นนักร้อง
เอาเจ้าของเพลงอันสาวหนาวรถแห่บ่นี่
มันบ่แม่น
ผู้ใดดัน
นี่แม่สาวหน้ารถแห่ครับนี่
เอาโอ้ยนึกว่ามันหางเคียง
โอ้ย
นึกว่านี่นักร้องแม่
โอ้ย
เอาหนูทางนั้นเป็นนักร้อง
โอ้โทษครับโทษครับ
โอ้ยเบิ่งนี่
เอา
นี่มารายงานตัวเพิ่นจักเขาอันนี้น้องหยังก็ลูกนี่น้องหยังก็นี่
ศิลปินศิลปิน
สวัสดี
ศิลปิน
ศิลปิน
ค่ะ น้องสตางค์ทิติการเพชรลำเพลินค่
โอ
นี้่
ะ
นั่น
ครับ
สวัสดีค่ะ น้องฟิล์มศิริรัตน์เพชรลำเพลินค่ะ
นี่
ผู้งามปานนี้อากาศจับอยู่บ่ค่ะคุณตำรวจ
เห็นไปครับ
กราบว่าค่ะ
ค่ะ
น้องว่าสิจับไปเขียนใบสั่งโรงพักขอตัวได้บ่นี่สองคนนี่
โอ้ย
ขอหายังค่ะ
อะ
ขอหายังค่ะ
ขอหางามเกินไหมครับ
โอ้ย
ว่าสิไปให้จับไปเสียค่าโรงพักก่อน
เอามันมีอยู่ตีอซอขอหางามเกินเนอะ
โอ
งานทุกมือนี่มีครับ
้ย
โอ้ย
ของหางามเกินนี่
โอ้ย
ครับ
มันก็หาบ่ได้แล้ว
ตั้งแต่รถเข้าไปรถบ่ล่างยังถูกจับดิ
ฮะ เอา
รถบ่ล่างนี่อันนี้ก็งามเกินครับ
ห้วยสอพ่อกกว่านี่คือเอาสู่อย่างเด้อ
ครับ
<laughs> แม่นอยู่บ่
แม่นครับช่วงนี้ต้องเอาครับ
<laughs> เอ้ามันเป็นช่วงไหนครับบอกให้ฟังหน่อย
บ่ช่วงนี้ช่วง แบบว่าขาดถุงอะ
ขาดหยัง
เศรษฐกิจว่ะ
อย่าบอกนะ
เป็นเรื่องเศรษฐกิจว่ะ
อย่าบอกขาดสายหัดบ่
ครับนี่ละ อันดาวก็ไปเบิดแล้วครับก็
มีเอาไปใช้ครับเอาไปใช้
ดาว ผมจำครับ
<laughs> โอ้ยเอา ใช่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งจะเข้านี่แม่เอา ก็มีตามองไกลวะ
โอ้อันนี้สัญลักษณ์ใหม่ของเพิ่นมอบให้ครับ
โอ้ โอ้จากสภ.กกวานนี่
ครับสภ.กกว่าเลยครับ
ปาดโอ้หมวกไหม
ครับหมวก
ปาด เออ
ได้ป่ะครับ
โอ้ได้อยู่ตัวละเนาะ
โอ้ครับครับ
เบิ่งรองเท้าบัด
โอ้รองเท้า
ปาดรองเท้าพ่อใหญ่ทูนบ่นี่
รองเท้าพ่อครับ
<laughs> รองเท้าพ่อใหญ่โอ้ไปร้อยรองเท้าพ่อใหญ่บ้าน
บ่รองเท้าพ่ออยู่หน้าห้องนี้ครับ
โอ้พ่อโอ้ยพ่ออยู่หน้าห้อง
ครับ
เออ
อ่ะครับเบาๆเสียงนะครับนะ
เอา เอาจังซี่เด้อครับเด้อเอาขออนุญาตจังใดจังใดกะขออนุญาต
ครับ ครับผม
อันนี้ยศหยังครับนี่จ้าหยังก่อนนี่
จ้าว่าครับจ้าว่า
โอ้จ้าออกบ่
ครับ
ขออนุญาตจ้าออกเด้อ
ครับ
จังใดกะถือว่า มื้อนี้ทีมงานมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอคันผิดพลาดประการใดกับประทานอภัยเด้อ
โอ้ โอ้ ครับครับว่าเป็นหยังตาเตียน
ครับการขออนุญาตใช้เสียงกะ
เลยครับ ครับเบาๆเสียงจังหน่อย
เดี๋ยว ครับ
ไว้เดี๋ยวประชาชนเพิ่นโทรร้องเรียนยาก้
โอ
ยาก
เดี๋ยวในเพลงหน้าก็สิไปขออนุญาตก่อน
ครับครับ
นะครับจังใดกะ ให้ความเมตตาคือเก่าเด้อ
ครับครับครับได้ครับ
ครับขอบคุณหลายๆที่จังใดจังใดกะหากมีงานมีการจังใดกะขอให้มาดูแลความสงบเด้อ
โอ้ โอ้ได้
นะครับ
ครับได้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับท่าน
ครับ ครับสภาพนะครับ
โอ้ เอา ระวังงัวเด้อ
ครับผม
จ้าออกงัวเด้อแถวนั้นน่ะ
อีกแบบนึงอีกยังไง
โอ้ เอาพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศ ในการถ่ายทำ
ดูสิลงอีกลงอีกลงอีก
MV หรือ Music Video นะครับสาวหน้ารถแห่ก็ฝากพี่น้องเด้อติดตามบ่ว่าสิเป็นทางช่อง
ลงอีก
YouTube หมอลำเพชรลำเพลิน ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง TikTok นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดและหมอลำเพชรลำเพลินทางเพจเพชรลำเพลิน และหลายๆเพจผู้ใหญ่บ้านสายจวดและโซเชียลทุกๆช่องนะครับในเครือข่ายของหมอลำเพชรลำเพลินฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานนะครับศิลปิน นะครับสองสาวน้องสตังทิติการเพชรลำเพลินน้องฟิล์มศิริรัตน์เพชรลำเพลิน ในผลงานเพลง
สาวหน้ารถแห่ค่ะ
สาวหน้ารถแห่
อ้าวจวดแล้วครับ
เอา ดูฝัน
ผู้จัดการที่ดีเลยผู้จัดการที่เจนยาเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอ้ย
ที่รับ ที่สิพาศิลปินดังแมน สายจวดที่แบบ